แล้วก็เสียงดังว่าเพิ่นกับพิษนี่ไงเพิ่นบ่มักเพิ่นมักแบบเงียบๆแล้วเว้าก็เว้าชัดๆชัดๆแปลงซั่นหมดนั่นล่ะเพิ่น
จ้ะ ค่ะ
คันพ่อเว้าคือพ่อเว้าอารมณ์หวงทีล่ะอันนี้คือตัวของพ่อเอง
ค่ะ
เว้าหัวฮ่าๆๆแต่คันเพิ่นละคันชึงตาเบิ่งอันนั้นละว่าง เพราะว่ายังหลานชายถือสมัยตะกี้เนาะ หลานชายถือแล้วนะถือทุกอย่างนั่นนี่ก็ถือกัน
ค่ะ ค่ะ
โยมแม่นี่ก็โดนนะ ไม่ใช่ไม่โดนเพราะว่าพยายามนี่ห้าบางครั้ง ตะกี้ปูนาคน่ะ ต้องพิจารณาบอกว่าคันปูนาคมาน่ะเพิ่นจะเป็นอาคนอารมณ์ดี นะเวลาเพิ่นเทียมปูน่ะโอ้ยมีหยังให้ลูกศิษย์เบิด <laughs> บ่ยังดอก เฮ็ดไว้ของขลังเฮ็ดไว้หลายๆตะกี้นี่ จนเขาบอกว่าถ้าอยากได้ของน้ำปูนาค ให้ปูนาคมาเทียมพอกันว่ารับรองว่าได้เบิดส่วน <laughs> อันเวลาเขาไปแล้วโอ้ยกูมาสิได้เลยเนาะกติบูชากูแน่จะ10 บาท20 บาทเพราะกูได้ค่ากระตุกกูขึ้นแน่มึงว่า พอเพิ่นเป็นคนสั่นปูนาคคนใจดีมาก
ค่ะ
นะ สำหรับปูแล้วคือมีแต่เฮ็ดแต่ทำแต่สั่งเพิ่นบอกได้ปูเฮ็ดจังซั่น เพิ่นบอกจังได๋ปูเฮ็ดจังซั่นเพิ่นเบิดนะ จนมาดูซุมื้อนี่จนซ่อมทางออกทางเข้าเพิ่นแล้วอันนี้ผู้อายตนะเนี่ยมาอยู่นำกะ 3-4 เดือนนี่เนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ให้พ่อซั่นนี่เพิ่นก็ให้เบิดจังซี่ล่ะเป็นจังซี่ล่ะสมัยตะกี้ผู้นาคมาอยู่นะครับมันมีเฮ็ดจังซี่นี่โอ้ย ว่าสาธุสอนเนาะ ซ้ำที่สั่งซ้ำนี้บ่มีปัญหาแล้วแต่ว่าแตะกอนตะกี้บอกเลข3ตัวที่กะ200 บาท 10 บาทแต่ว่าผู้ก็บ่ได้ว่าเขาเจ้าเด้ศรัทธาเนาะ
จ้าจ้า
เขาเจ้าว่าให้เราเป็นเพียงผู้ชี้แนวทางส่วนพี่น้องป้องปายนั้นจะมาทำบุญกับผู้นาคหรือไปทำบุญกับผู้นาคบ่เคยว่าแต่บังเอิญว่า บุญ พ่อบุญแม่เพิ่นคุ้มผู้อยู่นี่หลายเติบ นะซอยเหลือมาขนาดอันนี้ขนาดประเทศลงท่านหน่อยๆเนี่ย ประเทศ100 กอง โอนมาให้พ่อจนเกิน200 กองพุ่นละ พ่อก็เก็บส่วนปลายนี้ไว้เด้ อันนี้คือเงินทำข้อกล่องพ่อที่เก็บไว้ได้ลูก พ่อเช็คของพ่อไว้ว่าไม่ใช่ว่าปูนาคบ่ได้นั่งเช็คเด้ ปูนาคสินั่งเช็คไว้ว่าเหลือ200แล้วกูเก็บไว้เพื่ออะไรอันนี้เป็นเงินพี่น้องป้องไปให้ปูมาเฮ็ดเขากล่องนี่นี่
จ้า
ค่ะ
ปูก็จะเก็บไว้ปูก็ไปทำเถอะนะเพียงแต่แค่ว่าทั้งหน้าปูจะไปทำที่ตรงไหนยังบ่ทันรู้จัก ต้องให้มันผ่านวันที่ 1 ตุลาไปก่อนเพราะช่วงนี้พอมีแต่งานใหญ่ๆลูก <coughs> วันที่21เอาปู่ใหญ่เข้าร้านถ้ำ วันที่1 ตุลาคม วันเกิดพ่อ ซึ่งวันเกิดพ่อแต่ละปีสิมีลูกศิษย์ แต่ก่อนเนาะมันไปใส่มาใส่ไง มันสิมากันโฮมกันเบิดมาผูกคอต่อแขนน่ะพอมันก็บ่พากันเมื่อเด้ พ่อไปยังมาถามเงินเลข อันนี้จริงๆถามแม่ครูได้ เพราะว่าผูกแขนผูกยังมาใส่แล้วผู้บอกเลขยังว่าไปซื้อถือรถเฮจนกันเบิดได้เงินเลขมันก็เมื่อบ้าน
อืม
อันนี้คือเรื่องจริงดินี่ อันนี้คือเรื่องจริงนี่ไม่ใช่ว่ามันว่าผู้เว้าเล่นถามแม่ครูได้เด้อ งวดนั้นแม่ครูมันสิให้สิฮ้อนบ่ว่าทั้งตัวทั้งเต็นทั้ง2ตัวทั้ง3ตัว <coughs> มันเราสิให้ของว่านั้นเนาะ ลูกศิษย์มาถือฮอดพระ <laughs> พระเพราะว่าปูมนต์พระมาสั่นในหันน้ำเด้ ถือฮอดพระพระข้าเจ้าก็ไปหยอดไว้เนาะ
จ้า
พวกเราใบ2ใบแม่นบ่ข้าเจ้าก็พากันถือกันเบิดแต่ว่าปูว่าโอ้ยมาวันเกิดปูนาคบ่เสียเที่ยวเด้
จ้า
ผู้เขาเจ้ามากเนาะ
จ้า
เพิ่นก็ซื้อไว้เป็นธรรมทาน นะของทุกอย่างมันก็เปรียบเสมือนจอกเหมือนแหนเนี่ย
มีจริงๆด้วย82
จอกแหนเนี่ยเวลามันลอยไปมันว่อนไปใส่ก็บ่รู้ว่า มันสิไปค้างอยู่ท่าใดแม่นบ่
ค่ะ
สิไปค้างอยู่ท่าใดก็ให้พี่น้องป้องไปพิจารณาเอาคือผู้นาคซื้อไว้เนี่ย ซื้อไว้พอฟัง
จ้า
ว่าพอเพิ่นมาแล้วก็ซื้อไว้หามันได้ผู้นาคซื้อหลายบ่ถือดอกนะ นิสัยของผู้นาคซั่นถูกก็ไม่เกิน10ใบ นะคันซื้อหลายๆบ่ถือซ้ำ ผู้นาคทั้งซื้อไว้พอเป็นพิจารณานอกจากในโลกให้เต้าไปพิจารณาว่า มักก็ไปซื้อจับไว้ถ้าบ่มักแล้วก็ผ่านไปเด้อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นล่ะให้พี่น้องป้องไปไปพิจารณาเอาบอกเจ้าผู้ทุกคนแล้วว่าผู้อายตนะมาบอกเลข82เมื่อคืนนี่เพิ่นมาบอกเลขเด้ <coughs> เพิ่นมาบอกเป็นปริศนาธรรมเนาะเอาเห็นเบิดแล้วเด้อ
ค่ะ
จำไว้ว่ากระถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ มวนกบ
เหมือนกุ๊บ
มวนกบอยู่ร้านทำบ่แม่นฟ้อนเด้สวดมนต์
จ้า สวดมนต์ก็ดี
สวดมนต์มวนกุ๊บ
สวดมนต์มันขึ้นสวดแจ้ง
ค่ะสาธุสาธุมาเด้ออีพ่อ
เอาเห็นแล้วเนาะเอาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
จ้า
จ้าจ้าเอาไปเอา เฮงเฮงมันมันรวยรวยเฮงเฮงมันมันรวยรวยเฮงเฮงมันมันรวยไป
สาธุ
แลกเอาเงิน6 ล้านก่อน